จะเชื้อเชิญทุกท่านมารับฟังเรื่อง เส้นทางการเติบโตของชาวลักษณ์8ผู้นิยมความแข็งแกร่งนะคะ ชาวลักษณ์8เป็นลักษณ์ที่ ให้ความสำคัญกับความเข้มแข็ง แล้วก็ความแข็งแกร่ง แล้วก็ความเป็นนักสู้นะคะ ฉะนั้นก็จะเป็นลักษณ์ที่โดยอัตโนมัติของใจเนี่ยจะปฏิเสธเรื่องของความรู้สึกอ่อนแอนะคะ เพราะว่ามันทำให้ มันเหมือนทำมันเป็นเรื่องของพลังชีวิตนะคะ ที่ทำให้รู้สึกว่ามันไม่เข้มแข็ง แล้วมันก็ไม่แข็งแกร่ง แล้วมันก็ ความเปราะบางตรงนั้นก็อาจจะถูกโจมตีได้ด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ฉะนั้นก็โดยธรรมชาติก็เลยจะ มีกลไกทางจิตใจนะคะ ที่ปฏิเสธหรือไม่รับรู้ความรู้สึกที่เปราะบางหรืออ่อนแอนะคะ แต่ว่าในการเติบโตแล้วเนี่ย สิ่งที่จะช่วยให้ชาวลักษณ์8ผู้นิยมความแข็งแกร่งเติบโตก็คือ การเห็นได้ว่าสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นความอ่อนแอ สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นความอ่อนไหวนะคะ ในมุมของลักษณ์8เนี่ยจะรู้สึกอะไรก็ตามที่ดูอ่อนไหวนะคะ ดูเปราะบาง ดูเหมือนหน่อมแนมอะไรแบบเนี้ยค่ะ ชาวลักษณ์8จะรู้สึกว่านั่นก็คือความอ่อนแอนะคะ แล้วก็จะรู้สึกรับไม่ได้นะคะ เห็นคนอื่นเป็นก็ไม่ค่อยชอบนะคะ จะชอบคนที่ดูแข็งแกร่งเหมือนกัน แต่ว่าก็ถ้าตัวเองมีด้านนี้ขึ้นมา จะรู้สึกรับไม่ได้นะคะ จะรู้สึกแย่มากๆนะคะ ที่ตัวเองจะมีความรู้สึกแบบนั้น แต่ว่าในเรื่องการเติบโตนะคะ สิ่งที่ทำให้ชาวลักษณ์8เติบโตก็คือ การรับรู้นะคะ แล้วก็มีมุมมองใหม่ เห็นได้ว่าความอ่อนแอหรือความอ่อนไหว นะคะ หรือความรู้สึกเปราะบางเนี่ย แท้จริงก็คือเป็นด้านที่เป็นความอ่อนโยน นะคะ ของตัวชาวลักษณ์8ผู้นั้นเองนะคะ แล้วก็เป็นด้านที่แสดงถึงความละเอียดอ่อนของจิตใจของชาวลักษณ์8นะคะ ฉะนั้นถ้าชาวลักษณ์8สามารถที่จะมองเห็นแง่มุมนี้นะคะ ในช่วงเวลาที่รู้สึกอ่อนแออ่อนไหว หรือรู้สึกแบบเปราะบางขึ้นมาเนี่ย ถ้าชาวลักษณ์8ที่ เข้าสู่เส้นทางการเติบโตจะเริ่มรับรู้ได้ว่าจริงๆเขาเรียกว่ามันเป็นด้านที่เป็นความละเอียดอ่อน เป็นด้านที่เรียกเป็นความอ่อนโยนของจิตใจนะคะ ข้อ2นะคะ การยอมให้ตนเองได้เข้าถึง แล้วก็รับรู้ความรู้สึกเปราะบาง นะคะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ อย่างที่บอกว่าชาวลักษณ์8จะ นิยมความแข็งแกร่งเนาะ แล้วก็อยากจะให้ตัวเองเข้มแข็ง แข็งแกร่งอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะแข็งแกร่ง ได้ตลอดเวลานะคะ มันเป็นธรรมชาติของใจนะคะ ที่เรา มันก็จะมีบางจังหวะเนาะ ที่อาจจะแบบ ไม่สามารถจะแบบโหสตรองได้ตลอดอ่ะมันก็จะมีจังหวะที่แบบวูบไหวอ่อนไหวบ้างอะไรเงี้ยมันจะมีได้เป็นธรรมดานะคะ แต่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยบางทีก็เป็นความยากที่ชาวลักษณ์8จะรู้สึกยอมรับได้นะคะ มันยากตั้งแต่ตอนที่จะแบบรับรู้ได้ด้วยแหละว่าตัวเองก็มีด้านนี้นะคะเพราะว่าโดยกลไกทางจิตใจก็จะแบบ ตัดการรับรู้ไปเลยด้วยซ้ำนะคะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันจะไม่ถูกยอมรับนะคะมันจะถูกผลักไสออกไปนะคะ ฉะนั้นการยอมให้ตนเองได้รับรู้ว่ามีความรู้สึกนี้อยู่ แล้วก็เข้าถึงความรู้สึกนี้ได้อย่างแบบไม่ใช่แบบแต่แล้วรีบๆจบๆมันไปเนาะแต่เป็นการเข้าถึงที่เข้าถึงแบบเปิดใจรับจริงๆเนี่ย แล้วก็ถ้าลึกกว่านั้นสามารถที่จะยอมรับว่ามันมีอยู่ แล้วเราก็มีความรู้สึกแบบนี้ได้เนี่ย จะเป็นเส้นทางการเติบโตมากๆเลยของชาวลักษณ์8นะคะ ข้อ3นะคะการฝึกที่จะรอคอยและรับฟังนะคะก่อนที่จะลุยนะคะก่อนที่จะลงมือทำนะคะก่อนที่จะรีบตัดจบนะคะหรือก่อนที่จะตัดสินแบบดำขาวถูกผิดแบบชัดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะการฝึกที่จะรอคอยแล้วก็รับฟังก่อนที่จะตัดสิน ถูกผิดดำขาวก่อนที่จะรีบตัดจบ ก่อนที่จะลุยก่อนที่จะลงมือทำเนี่ยการสามารถที่จะรอคอย แล้วก็รับฟัง นะคะอันนี้เป็น กระบวนการที่สำคัญมากของชาวลักษณ์8นะคะเขาชาวลักษณ์8จะมี โดยอัตโนมัติเนี่ยจะชอบให้ทุกอย่างมันแบบ ถ้าต้องการอะไรก็ต้องการเดี๋ยวนี้มันมีความแบบว่าเร่งรีบด่วนต้องได้เดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเพราะว่าอยากจะรีบทุกอย่างให้มันแบบตัดจบเร็วๆอ่ะไม่ชอบอะไรที่มันดู ค้างคาดูเว่นเว้อดูแบบ ไม่และมันไม่จบสักทีมันอะไรอีกอะไรเงี้ยมันจะอะไรกันนักกันหนาอะไรอย่างเงี้ยบางทีแปดจะมีความขี้รำคาญแบบนั้นนะคะจะชอบให้ทุกอย่างมันฉึบฉับฉับไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นหลายครั้งความฉึบฉับฉับไวก็มีข้อดีเยอะใช่ไหมคะทำให้ชาวลักษณ์แปดเป็นเด็ดขาดเป็นทำอะไรเร็วนะคะแล้วก็ ไม่ค่อยแบบภาวะพะวงอะค่ะทำอะไรก็แบบ สามารถที่จะตัดสินใจได้เร็วแล้วก็เด็ดขาดมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ค่อยไม่มีลังเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในมุมกลับก็ทำให้หลายครั้งความตัดจบความฉุบฉับฉับไวความตัดสินโชชะอะไรเงี้ยมันก็พลาดเหมือนกันเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยมันต้องการรายละเอียด ต้องการมุมที่ซับซ้อนกว่านั้น นะคะ มันอาจจะไม่ใช่สมการชั้นเดียวอะที่เห็นได้ด้วยตาเปล่า ในช่วงเวลาแบบนั้นเราจะเห็นได้ทั้งหมดบางทีมันต้องใช้เวลาที่จะเห็นได้ทุกแง่มุมแล้วก็ได้เห็นในระดับที่เป็นเชิงลึกแล้วก็ซับซ้อนอย่างเงี้ยค่ะแต่มันอาจจะมีอีกหลายมิติที่ซ้อนอยู่ข้างใน ซึ่งการที่รีบตัดจบไปรวดเร็วนะคะแล้วก็ตัดสินฉับๆแล้วให้มันจบๆไปอะไรเงี้ยไม่ต้องมาแบบอะไรที่มันค้างคาน่ารำคาญอะไรเงี้ย การอยู่กับการเป็นลักษณะนี้เรื่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้บางครั้งเนี่ย ก็เรียกว่าบางทีไม่ค่อยอดทนนะคะกับการที่จะ จะต้องแบบรับรู้รายละเอียดเยอะๆแล้วก็ซ้อนๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออะไรที่มาคาราคาซังอะไรเงี้ยก็จะอดทนกับมันได้ยากนะคะ แล้วก็ทำให้บางทีก็ไม่สามารถจะรับรู้บางเรื่องที่จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็การที่ตัดจบเร็วเกินไปหลายครั้งมันก็ทำให้ตัดสินใจพลาดนะคะเพราะว่าเรื่องบางเรื่องมันมีรายละเอียดเช่นมันสมมติว่า เรื่องนี้อาจจะมีประมาณสัก9มุมอ่ะ9มุม9เหลี่ยมอ่ะแต่ว่าด้วยความแบบ8อาจจะแบบป้องกันความเร็วแล้วก็ฉิบฉับฉับไวเงี้ยอาจจะเห็นสัก2มุมอะไรเงี้ยก็อาจจะพลาดสัก7มุมที่เหลืออะไรเงี้ยทำให้ไม่ได้เห็นมันทั้งหมดอย่างเงี้ยนะคะแล้วพอเห็นแค่บางส่วนเนี่ย แต่ว่าด้วยความที่8ก็เป็นลักษณ์ที่มีความมั่นใจเนาะก็อาจจะไปเข้าใจผิดว่าเรื่องเนี้ยมีอยู่แค่2มุมนี้ ทั้งที่ความจริงมันอาจจะมีอีก7มุมที่เหลือนะคะที่ ไม่ได้รับรู้นะคะแล้วว่าขาดข้อมูลไปถึง7ส่วนอะไรเงี้ยนะคะได้มา2ส่วนแต่ด้วยความมั่นใจด้วยอ่ะก็ทำให้ไปเชื่อว่าอันนั้นอ่ะคือแบบ เป็นข้อมูลที่ถูกต้องแล้วอะไรเงี้ยนะคะซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดเพราะมันเหมือนแบบถ้ามองภาพเป็นจิ๊กซอว์มันเหมือนจิ๊กซอว์ยังไม่ครบชิ้นน่ะภาพเนี้ยจะต้องมีจิ๊กซอว์9ชิ้นถึงจะรู้เป็นภาพอะไรอ่ะแต่พอได้มา2ชิ้นแล้วก็คิดว่ามันโอเคแล้วแหละแล้วก็ขี้เกียจจะรอขี้เกียจจะรับรู้ขี้เกียจจะฟังอะไรอีกแล้วเยอะแยะไปหมดเนี่ยก็อาจจะตัดจบก็อาจจะทำให้เข้าใจว่าภาพทั้งหมดเนี่ยคือภาพ2คือเหมือน จิ๊กซอว์2ชิ้นที่ได้แต่ความจริงคือถ้าได้ครบจิ๊กซอว์9ชิ้นเนี่ย ถ้าเราได้ครบได้อีก7ชิ้นที่เหลือเนี่ยจะทำให้เห็นว่าเอ้ยจริงๆเรื่องราวมันไม่ใช่เหมือนที่เราคิดตอนแรกได้เลยนะคะมันต่างไปเลย ฉะนั้นตรงนี้ก็มีความสำคัญนะคะว่าข้อ3คือลักษณ์8ที่ฝึกรอคอย นะคะรอคอยคำนี้สำคัญมากฝึกรอคอยฝึกที่จะแบบ อดทนนะที่จะฟัง ฟังและฟัง แบบมากๆเลยนะคะ ตรงนี้จะช่วยให้ลักษณ์8เนี่ยเติบโตมากๆนะคะ ฉะนั้นคือ3สิ่งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการเห็น ว่าความรู้สึกที่มันที่อาจจะอ่อนไหวบ้างอ่อนแอบ้าง จริงๆแล้วก็คือเป็นความด้านอ่อนโยนนะคะแล้วก็เป็นมุมละเอียดอ่อนของใจซึ่งก็เป็นธรรมชาติของใจที่มีได้นะคะ แต่ว่าแปดบางทีก็ปฏิเสธธรรมชาตินี้ของใจตัวเองไปนะคะก็ทำให้หลายครั้ง มันค่อนข้างจะกระด้างไปนะคะทั้งกับบางทีก็เป็นความกระด้างที่เรามีให้กับตัวเองแล้วก็ ส่งไปถึงคนอื่นด้วยนะคะทำให้คนอื่นเขาก็ อาจจะไม่เข้าใจลักษณ์8ได้เหมือนกันเข้าใจผิดอ่ะเพราะว่าสิ่งที่8โชว์มันจะดูเหมือนเป็นความแบบ ห้วนๆความแบบ ไม่ค่อยอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยในบางครั้งนะคะเพราะว่าอาจจะด้วยความที่ไม่อยากโชว์ด้านนี้ด้วยหรือว่าพยายามตัดจบด้านนี้ไปหรือไม่อยากรับรู้ด้านนี้นะคะฉะนั้นข้อหนึ่งก็คือการเปิดใจที่จะรับรู้ว่าด้านอ่อนโยนและความละเอียดอ่อนของใจเนี่ย นะคะเป็นเรื่องที่ดีนะคะฉะนั้นพออ่อนเอาจริงความอ่อนไหวอะไรขึ้นมาปุ๊บว่ารู้สึกเหมือนจะอ่อนแอไปบ้างอะไรเงี้ยก็เปิดใจรับรู้นะคะแล้วก็จริงๆมันก็เป็นด้านที่ดีมากนะคะแล้วก็ทำให้คนเห็นธรรมชาติแล้วก็รู้จักคนลักษณ์8จริงๆนะคะไม่ใช่เขาเห็นแต่ด้านที่มันแบบ ดูเหมือนสตรองหรือกระด้างอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็การยอมให้ตนเองเข้าถึงรับรู้ความรู้สึกเปราะบางและหมั่นยอมรับความรู้สึกนี้ว่าเราก็มีได้นะคะ ทั้งในจิตใจและร่างกายนะคะ คือบางทีไม่ใช่แค่จิตใจนะคะ ที่8ยอมรับให้ตัวเองเปราะบาง อ่อนแอไม่ได้นะคะ ร่างกายก็เช่นกันนะคะ บางที8ก็ไม่อยากรับรู้ว่าจริงๆร่างกายตัวนี้ก็อาจจะแบบไม่ได้แข็งแรง อย่างที่ตัวเองคาดหวังอ่ะ บางทีก็ไม่รับรู้ตรงนั้นนะคะ ก็ยังคิดว่ายังไหวอยู่ ฉะนั้น8จะเป็นลักษณ์หนึ่งที่บางครั้งแบบ อยู่ๆก็เป็นลมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าไม่ได้รับรู้ว่าจริงๆร่างกายมันไม่ไหวแล้วอะนะคะ เพราะว่าใจจะบอกว่า มันไหวอยู่ตลอด เพราะว่าสำหรับ8คือไม่ไหวบอกไหวอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าต้องคือมันเป็นเรื่องความแข็งแกร่งเนาะ ฉะนั้นบางทีมันก็ปฏิเสธการรับรู้บางทีร่างกายมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ มันก็ไม่ไหวของมันได้เหมือนกันเนาะ มันก็ต้องการการดูแล ต้องการการพักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ข้อ3อย่างที่บอกเนาะ ฝึกที่จะรอคอยและรับฟังก่อนจะลงมือทำ ก่อนที่จะลุย ก่อนจะรีบตัดจบ ก่อนจะตัดสินออกไปแบบโชะชะขาวดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ 3สิ่งเนี้ยจะช่วยให้ชาวลักษณ์8เนี่ย ที่เดิมจะเป็นผู้นิยมความแข็งแกร่งเนาะ ก็จะช่วยให้ชาวลักษณ์8เนี่ยลดความหุนหันพลันแล่นนะคะลงได้ แล้วก็สามารถเข้าถึงความรู้สึกเข้มแข็งที่แท้จริงในระดับจิตสำนึก จิตวิญญาณข้างในได้มากๆขึ้นเลยนะคะ ถ้าสมมติว่า ทำ3สิ่งนี้ได้มันทำได้บ่อยๆนะคะ ฉะนั้นจิตวิญญาณที่เข้มแข็งโทษนะคะ จิตวิญญาณที่เข้มแข็งเนี่ย มาจากหัวใจที่อ่อนโยนนะคะอันนี้มีเป็นคำกล่าวที่มีความหมายมากเลยนะคะ เพราะว่าความเข้มแข็งเนี่ยไม่ใช่ความแข็งกร้าวนะคะ และยิ่งไม่ใช่ความก้าวร้าวด้วยนะคะ หลายครั้ง ยิ่งช่วงเวลาที่8รู้สึกแบบ ไม่ค่อยมั่นคงนะคะแต่หลายคนที่ไม่ค่อยมั่นคง แล้วก็อาจจะมีภาวะเครียดนะคะกดกังวลใจหรืออะไรก็ตามที่ทำให้รู้สึกสั่นคลอนข้างในเนี่ย จะกลายเป็นแสดงออกเป็นความก้าวร้าวเลยนะคะ บางครั้งเช่นถ้าเราเกิดอันนี้เป็นข้อสังเกตนะคะ ถ้าช่วงไหนที่เรารู้สึกหูอารมณ์เราหัวเสียมูดดี้แล้วก็เหวี่ยงแบบ แล้วก็ดูแบบแรงมากขึ้นเนี่ยบางทีอาจจะต้องมาสำรวจใจตัวเองนะคะ ว่าข้างในมันจะรู้สึก สั่นคลอนอะไรอยู่หรือเปล่า ข้างในเราอาจจะรู้สึกไม่มั่นคงอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านะคะ จะต้องกลับมาดูแลตัวเอง หรือถ้าเรามีเพื่อนมีคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิทนะคะ หรือคนสำคัญในชีวิตของเราเป็นลักษณ์8แล้วก็ช่วงนี้เขารู้สึกแบบดูมันแบบแรงขึ้นดูก้าวร้าวขึ้นเนี่ย ต้องลองกลับไป ใส่อาจจะต้องกลับไปใส่ใจ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเขาอาจจะต้องการการดูแลนะคะนะเขาอาจจะมีบางอย่างละที่เริ่มไม่ค่อยโอเคนะคะ ฉะนั้นคือทุกครั้งที่เกิดความแบบก้าวร้าวแล้วก็รุนแรงขึ้นเนี่ยนั่นไม่ใช่ความเข้มแข็งแล้วนะคะ นั่นแปลว่ามีบางสิ่งเกิดขึ้นและที่ทำให้ชาวลักษณ์8รู้สึกไม่มั่นคงจากข้างในนะคะ ฉะนั้นความเข้มแข็งที่แท้จริงจึงไม่ใช่ความแข็งกร้าวและไม่ใช่ความก้าวร้าวนะคะ และยิ่งไม่ใช่การตัดการรับรู้นะคะ สิ่งที่กระตุ้นให้รู้สึกอ่อนแอออกไปด้วยนะคะ แต่ความเข้มแข็งที่แท้จริงในระดับจิตวิญญาณคือจะมาจากหัวใจที่อ่อนโยน เพราะหัวใจที่อ่อนโยนเนี่ยจะเป็นหัวใจที่พร้อมยอมรับในทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้น โดยไม่ต้องพยายามปัดป้องปิดกั้นความเปราะบางใดๆ หัวใจที่อ่อนโยนจะเปิดรับในสรรพสิ่ง แม้กระทั่งสิ่งนั้นถูกเรียกว่าความเปราะบางหรืออ่อนแอนะคะ ฉะนั้นหัวใจที่อ่อนโยนพร้อมเปิดรับ พร้อมที่จะรับรู้นะคะ สิ่งที่เรียกว่าอาจจะเป็นความเปราะบาง ความไม่โอเค ความเหมือนจะไม่เอาไหนอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกเรารับตัวเองไม่ได้เนี่ยของชาวลักษณ์8เนี่ย ถ้ายิ่งเปิดใจยอมรับได้นะคะ นั่นแปลว่าหัวใจเนี่ยกำลังเติบโตมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นหัวใจที่กำลังเข้าสู่ภาวะที่เข้มแข็งอย่างแท้จริงนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ฝากบทความของเส้นทางการเติบโตของชาวลักษณ์8นะคะ ก็หวังว่าบทความนี้จะทำให้ชาวลักษณ์8ได้เส้นทางแห่งการเติบโตที่มีความมั่นคง ความเข้มแข็งจากข้างในอย่างแท้จริงนะคะ เดี๋ยวไม่ต้องปิดกั้นความรู้สึกอ่อนแอหรือเปราะบางใดๆนะคะ แต่เป็นการยอมรับสิ่งที่มีอยู่ด้วยหัวใจที่กล้าหาญแล้วก็ มั่นคงนะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดอะไรกับเราก็ตามเนี่ย เราพร้อมที่จะยอมรับมันอย่างที่มันเป็นนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่รับฟังกันนะคะ สวัสดีนะคะ